โอ้โหพี่น้องดูนก ตัวใหญ่มากๆเลยนะ เนี่ย ก็น่าจะเป็นตระกูลพวกนกปากห่าง มาหากินอยู่แถวนี้ ตัวใหญ่จริงๆเลย ดู
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กพามาชมบรรยากาศนะในบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก็เป็นบ่อน้ำที่เก็บกักน้ำไว้ใช้นะ ก็มีปล่อยปลาบ้างนะปลาธรรมชาตินะ ก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพวกปลานิลนะปลาตะเพียนพวกนี้ มันยังมีปลาชะโดมาอยู่ด้วยนะ ก็กลายเป็น แหล่งน้ำที่มีปลาหลากหลายชนิดนะ และที่สำคัญนี้มีนกนะมีนกเนี่ยเป็น ตระกูลนกปากห่างนะที่มาหากินกันแถวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆนะของพวกนี้ นะธรรมชาติที่ถือว่า เราไปเข้าใกล้เนี่ยเขาก็ต้องบินแหละนะเขาเป็น สัญชาตญาณของพวกสัตว์ป่าทั้งหลายนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาเดินไปดูใกล้ๆดูว่า ดู เขาจะบินไปแบบสวยงามขนาดไหนนะ นี่ มีโอกาสได้ดูกันใกล้ๆเลยฮะเนี่ย ห่างประมาณสัก10 กว่าเมตร น้าเล็กก็ค่อยอนานเห็นไหมสวยงามฮะโอ้โห ไปแล้วฮะ ก็ไปไม่ไกลก็หาร่อนลงโอ้โหสวยงามฮะนี่ ไปแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ